สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ผมจะกลับมารีวิวสินค้าให้ท่านผู้ชมฟังอีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาจ้างผมมางานดีดีหูฟัง J-LAB GOWORK คือหูฟังของคนที่ต้องการการสื่อสารที่ชัดเจนแม่นยำโดยระบบต่างๆที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนสมัยใหม่ที่สามารถทำงานออนไลน์ได้ทุกที่เช่นคุณเรามาเริ่มต้นกันที่ฟังก์ชันแรกที่น่าสนใจกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือไมค์นั่นเองครับสำหรับไมค์ของเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับเป็นไมค์ตัดเสียงที่มาพร้อมกับระบบเทคโนโลยี C3 Clear Calling ที่เป็นระบบไมค์แบบคู่ ซึ่งอันนึงจะใช้สำหรับการจับเสียงของผู้พูดและไมค์อีกอันนึงก็จะจับเสียงรอบข้างเพื่อที่จะประมวลผลว่านี่ไม่ใช่เสียงของคนพูดแล้วตัดเสียงนั้นออกไปหรือถ้าตัดออกไปได้ไม่หมดก็คงจะทำให้เบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พูดง่ายๆก็คือมันคือระบบที่ช่วยลดเสียงรบกวนรอบด้านไม่ให้เข้ามาก่อกวนคู่สนทนาของคุณนั่นเองครับดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนจะมีเสียงเมีย
ที่รักมาเร็วเลิกทำงานได้แล้วมาเร็วๆ
เสียงลูก
หนูจะหิวน้ำหนูจะกินน้ำ
หรือเสียงหมามารบกวนมันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องพูดคุยในสถานที่ที่ค่อนข้างมีเสียงดังครับไม่ว่าจะเป็นไซต์ก่อสร้างประชุมนอกสถานที่ที่มีคนเยอะๆนักเรียนที่เรียนออนไลน์แล้วแม่ชอบสั่งให้ไปซักผ้าหรือเป็นนักข่าวบางช่องที่ต้องคอยรายงานคุณกิติตลอดเวลา
น้ำไหลค่ะคุณกิติค่ะน้ำไหลแล้วดูสิคะน้ำไหลแล้ว คุณกิติค่ะน้ำเดือดแล้วค่ะคุณกิติ
มาดูระบบต่อมาดีกว่าครับนั่นก็คือระบบ Quick Mute หรือว่าการเปิดปิดไมค์แบบรวดเร็วนั่นเองครับโดยเพียงแค่ท่านผู้ชมกดปุ่มที่โลโก้บริเวณหูฟังเท่านั้นนะครับเราก็จะสามารถเปิดปิดไมค์ได้แบบทันทีเลยครับซึ่งตัวไมค์นั้นจะมีไฟสีแดงขึ้นมาครับเพื่อแสดงให้เรารู้ว่าไมค์นั้นกำลังถูกปิดอยู่โดยฟังก์ชันนี้นะครับจะทำให้คุณนั้นไม่จำเป็นจะต้องอยู่หน้าจอคอมตลอดเวลาครับก็สามารถที่จะ mute เสียงได้ครับก็เลยทำให้ฟังก์ชันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องทำ multitask ครับคือต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นประชุมออนไลน์ด้วยแล้วก็กินกาแฟไปด้วยหรือว่าประชุมออนไลน์ไปด้วยแล้วเลี้ยงไก่ไปด้วยครับ นอกจากนี้นะครับตัวไมค์ยังสามารถหมุนได้ถึง180องศาซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะถนัดให้ไมค์อยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็สามารถที่จะทำได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองครับ พูดถึงระบบไมค์ไปแล้วเรามาพูดถึงเรื่องของระบบเสียงกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเขาให้เสียงค่อนข้างที่จะครบครับเพราะจากที่ผมนั่งฟังสัมภาษณ์ของคุณจอมขวัญในรายการพาเธอกลับบ้านของช่องช่าเองเนี่ยนอกจากเสียงคุณจอมขวัญแล้วผมยังได้ยินเสียงของมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่านอยู่นอกรถอีกด้วยนะครับสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ถึง2โหมดเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือโหมด voice ครับแล้วก็โหมด music สำหรับโหมด voice หรือว่าจะเรียกว่าเป็นโหมดทำงานก็ว่าได้ครับซึ่งหูฟังตัวนี้จะปรับครับให้เสียงของคู่สนทนาของเราเนี่ยมีความชัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ฟังง่ายมากยิ่งขึ้นครับตรงนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่เอาไว้คุยงานอย่างชัดเจนครับ และสำหรับโหมด Music นะครับก็ตามชื่อเลยครับนั่นก็คือโหมดการฟังเพลงนั่นเองครับซึ่งตัวหูฟังเนี่ยจะปรับเสียงทุ้มต่ำหรือว่าเสียงเบสให้ดียิ่งขึ้นครับทำให้การฟังเพลงของคุณนั้นมีมิติมากยิ่งขึ้น
หยอกหยอก หยอกอะไรแม่บอกให้ไปซื้อปลาเลยจะไป
สำหรับการใช้งานหูฟังตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคนที่ต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆ ไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะมันเนี่ยสามารถทำงานได้ติดต่อกันยาวนานสูงสุดถึง 45 ชั่วโมง ซึ่งถึงแม้ว่าการชาร์จ 1 รอบให้เต็มนั้น เราจำเป็นจะต้องใช้เวลานานถึง 2 ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ว่ามันก็ถือว่าน้อยมากๆครับเมื่อเปรียบเทียบกับเวลาในการใช้งาน แถมตัวหูฟังเนี่ยยังสามารถชาร์จไปด้วย แล้วก็ใช้งานไปพร้อมกันได้อีกด้วยครับ นั่นก็เลยทำให้หมดปัญหาเรื่องการรอนานๆเหมือนกัน และสิ่งที่ทำให้เจ้าตัว GOWORK มันพิเศษมากจริงๆ คือการเชื่อมต่อแบบ Dual Connectivity ที่ทำให้คุณนั้นสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์การทำงานได้ 2 เครื่อง ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่เอาหูฟังไปอยู่ใกล้ๆอุปกรณ์ที่เคยเชื่อมต่อไว้อยู่แล้ว มันก็จะทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติให้ทันที ไม่จำเป็นต้องกด pairing ใหม่ซ้ำๆ นอกจากนี้การเชื่อมต่อก็ยังง่ายได้อีกด้วยครับ ผ่านระบบบลูทูธ 5.0 ซึ่งตัวท่านผู้ชมนั้นไม่ว่าจะใช้ระบบปฏิบัติการแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือว่า Windows ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องติดตั้งไดรเวอร์แต่อย่างใด และสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะใช้ระบบบลูทูธนะครับ ทาง J-LAB ก็ยังใจดีแถมสาย AUX มาให้ใช้ในกรณีจำเป็นด้วยนะครับ ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้าหูฟัง J-LAB รุ่น GOWORK เนี่ยคือหูฟังที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ทำงานหรือว่าเรียนออนไลน์ครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ครบครันแล้วก็หลากหลาย แต่ว่าราคาไม่แพงครับ เพราะถึงแม้ว่าชื่อแบรนด์ของเขาจะชื่อว่า J-LAB เนี่ยแต่ว่าไม่ได้มาจากญี่ปุ่นที่แปลว่า Japan นะครับแต่ว่านี่เป็นแบรนด์จากสหรัฐอเมริกาที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของหูฟัง True Wireless ในราคาไม่เกิน 100 เหรียญหรือ 3,000 บาทนั่นเองครับจึงทำให้ตัวหูฟัง GOWORK เนี่ยเปิดตัวออกมาในราคาเบาๆเพียงแค่ 2,190 บาทครับแถมยังมีประกันยาวนานถึง 2 ปีเต็มอีกด้วย และตรงนี้ครับคือตารางการเปรียบเทียบนะครับกับยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งเป็นหูฟังที่มีราคาใกล้เคียงกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตแปลงเป็นภาษาไทยให้ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเจ้าตัว GOWORK เนี่ยถูกที่สุดนะครับ แล้วก็สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เจ้าตัว GOWORK จะมีทั้งแบบ wireless แล้วก็มีแบบเป็นสายนะครับ แต่ว่าอีกของ 3 ยี่ห้อเนี่ยก็จะเป็นทั้ง wireless อย่างเดียวหรือว่าแบบสายอย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่ครับสำหรับ GOWORK เนี่ยก็ยาวนานสูงสุดถึง 45 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ระบบการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นบลูทูธ 5 นะครับ ในขณะที่ยี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะมีใหม่กว่าบ้าง เก่ากว่าบ้าง แล้วก็บางยี่ห้อก็จะใช้ได้แค่สายอย่างเดียวนะครับระบบการ Quick Mute หรือว่าการเปิดปิดไมค์แบบรวดเร็วนะครับ ก็จะมีเหมือนกันหมดทุกยี่ห้อเลยครับ เพียงแต่ว่า GOWORK เนี่ยจะมาพร้อมกับไฟ LED ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนินทาเจ้านายเช่นคุณครับ เพราะว่าไฟสีแดงที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ จะอยู่ในระยะสายตาที่เรามองเห็นพอดี ซึ่งจะช่วยคุณลดปัญหาการลืมปิดไมค์เวลานินทาเจ้านายนั่นเองครับ
ฮัลโหลคุณจิตดีอย่าลืมส่งรายงานก่อน4 โมงเย็นนะเออแล้วก็อย่าลืมใช้สารรูดสีฟ้านะ
อย่าลืมส่งก่อน4 โมงเย็นสีฟ้า โอ๊ยใช้สีเขียวจะตายยังไงฮะ
ฮะอะไรนะคุณจิตดีใครตายนะ
อ๋อเปล่าค่ะ ดิฉันหมายถึงว่ามดมันตายค่ะคุณกิติมดมันตายค่ะ ดิฉันไม่มีใครตายค่ะ
ฮัลโหลคุณจิตดีไม่มีอะไรหรอกผมแค่อยากโทรมาเตือนว่าอย่าลืมใช้สีฟ้านะ
โอเคได้ค่ะหัวหน้า อย่าลืม อุ๊ย ลืมปิดไมค์
ไฟสีแดงขึ้นแล้วนินทาได้ส่งเกินสีม่วงสีฟ้าสีฟ้าแม่ใช้สีเขียวมันจะตายได้ไง หัวหน้าไม่ได้ยินที่นินทา <laughs> สะใจอีช้อยนะ
และสุดท้ายครับการปรับโหมดครับโหมด voice แล้วก็ music นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น GOWORK ยี่ห้อเดียวเลยครับที่สามารถทำได้ ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าคุณนั้นเป็นคนหนึ่งที่อยากมีไลฟ์สไตล์ที่สามารถทำงานได้ทุกที่ด้วยความสะดวกสบาย ไม่ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่หน้าจอคอม หูฟัง J-LAB รุ่น GOWORK เนี่ยแหละครับจึงเป็นอะไรที่คุณนั้นห้ามพลาดโดยเด็ดขาด สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Banana IT Shopee Lazada และ Gadgetthai.net